อ่ะเช้าวันนี้ก่อนจะไปผสมปูน ก็ ไปถอนอันนี้มาว่าจะปลูกนะครับแล้วก็ได้เอาอาหารไปให้ลูกเป็ดแต่ก็ ปรากฏว่า ไก่เข้าไปแย่งอาหารลูกเป็ด ที่อนุบาลไว้นะครับเดี๋ยวต้องไปเอาลูกเป็ดมานะครับเพราะว่า ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมลูกเป็ดลมผมผอมจังนะครับเพราะว่ามันกินไม่ทันไก่นะครับลูกเป็ดเขากลัวไก่นะ อ่ะเดี๋ยวเอาลูกเป็ดมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ทำแท่งน้ำไว้นะครับสำหรับ ส่งน้ำไปให้แม่นะครับเพราะว่า บาดาลดินถล่มนะครับเพราะว่าถ้าเจาะมือนี่ เกือบตายนะครับรอบแรก <laughs> ชุดที่แล้วที่เจาะอาทิตย์หนึ่งนี่เกือบตายคนเดียวนะครับเจาะปั๊มบาดาลปั๊มแจ็คด้วยนะครับ นี่ก็ต้องทำถังอันนี้ก็คือทำไว้เพื่อ ส่งน้ำไปให้แม่แล้วก็เผื่อเราทำสวนด้วยนะครับนี่ เอาให้อาหารไปแล้วแต่เมื่อกี้จะเอาผัดหมี่ไปให้นะครับ ก็เห็นไก่รุ่นรุ่นกลางๆรุ่นนี่รุ่นรุ่นตัวสีขาวนี่ เนี่ยรุ่นนี้เข้าไปแย่งอาหารลูกเป็ดนะครับทำให้ลูกเป็ดกินอาหารไม่ทันแล้วก็ผอมนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาออกมาไว้ข้างในนี่ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าปิดก็ปิดไม่อยู่ ยังไงก็ต้องเข้าได้อยู่ดีอะนะครับ เอาออกมาไว้ใกล้ๆดีกว่าเอาไว้ตรงนู้นก็เป็นห่วงด้วยเพราะคราวคราวก่อนนั้นไม่โดนโดนงูกินด้วยนะครับตัวหนึ่งลูกเป็ดอะ ก็แล้วก็แม่เป็ดก็ไม่เข้าไปกกแล้วก็ทำให้เรากลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเป็ดเราเหลือน้อยนะครับ ชุดนี้ว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ก่อน ตอนแรกคิดว่าจะให้แม่เป็ดพาลูกออกหากินเลยแต่ว่าก็ลูกยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเอาลูกเป็ดครับ ไปครับไปเอาลูกเป็ด เนี่ยลูกเป็ดโตช้านะครับ ผอมด้วย ผมว่าเอ๊ะลูกเป็ดทำไมโตช้าจัง เพราะว่าไก่ก็มาแย่งอาหารนี่เอง อ่ะเดี๋ยวต้องจับลูกเป็ดไป นะเขามาดูลูกเขา ลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ในครุนู่น อยู่ในครุ หาลูกไม่เจอลูกอยู่ในครุอ่าส่วนตรงนี้ก็จะไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวรอถ้าแม่ไก่ลงมาก็จะเอามาอนุบาลในนี้เลยนี่ดีนะครับ นี่ก็ทำก็โอเคแล้วนะผมว่า นี่ให้เข้าไม่ยอมเข้า เอาไป เราไปดีกว่าไม่ต้องสนใจไม่เป็นหรอก ก็มี ชอบหนีลูกออกมาเที่ยว คนเดียวนั่นไม่เป็ดเนี่ย เรามากันอีกแล้ว เอาไว้ตรงนี้เลย เอาไว้ตรงนี้ ง่ายดี ดูแลง่ายด้วยเอาไว้สูงแบบนี้เออเนาะดีเนาะ แต่ว่ามันมันเตี้ยไปหน่อย เอ๊ะทำไงดีนะ ถ้ายกให้มันสูงถ้ายกให้มันสูงเดี๋ยวมันจะเนี่ย เป็ดจะร่วง <coughs> เป็ดจะร่วงตรงนี้ได้ นี่เลี้ยงแบบนี้แหละ เอาเดี๋ยวอะไรเอาอะไรมาหนุนนี่วะให้มันสูงหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวต้องทำให้สูงมันสูงหน่อยครับ เรียบร้อย ทีนี้ไก่ก็เข้ามาแย่งไม่ได้แล้วนี่อยู่บนนี้สะอาดด้วยนะ เดี๋ยวให้ตัวใหญ่ก่อน ไผัก อันเนี้ยผัดหมี่ที่ผมผัดเมื่อวานนะครับกินไม่หมดก็ กะว่าจะเอาไว้ให้นะครับก็ต้องเอามาผสมนี่ เพราะว่าลูกไก่เอ้ยลูกเป็ด อ่ารู้สึกว่ากินอาหารไม่อิ่มหลายวันนะเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ดูให้เสร็จผมก็ออกไปนะครับแล้วไก่ก็เข้ามาแย่งอาหารด้วย วันนี้เลยต้องเนี่ยคลุกลำให้ด้วยคลุกลำอ่อนนะครับลำอ่อนลูกสีใหญ่นะ ให้ลูกเป็ดกินเต็มที่เลยวันนี้ แล้วต้องบีบให้เขากินง่ายๆนะครับเพราะมันเนี่ย ว่ามันเป็นเส้นยาวว่าลูกเป็ดตัวเล็กเดี๋ยวอาจจะติดคอนะครับ เนี่ยทำให้เป็นอย่างนี้ อ่ากินได้แล้ว นี่เส้นขนมกับ คือเลี้ยงเงี้ยผมว่ามันทำความสะอาดง่ายดีนะเนี่ยผมว่านะ เพราะว่าลูกเป็ดชอบเฉอะแฉะเฉอะแฉะนะครับก็ แบบเนี้ย ดีแล้วครับเวลาทำความสะอาดมันง่ายนะครับ ถ้าฝนตกมาก็ เอาพวก ผ้ายางหรืออะไรมาคลุมก็ได้นะครับถ้าฝนตกมานะ เนี่ย โอ้นี่ ถ้าตัวเล็ก คือถ้าตอนตัวยังเล็กนะ ถ้าตอนตัวยังเล็กผมว่าอนุบาลในถังก็ได้นี่นะเออเนาะอนุบาลในถังเพราะว่าถ้าอยู่ในถังมันจะอบอุ่นด้วยนะครับ เออก็ลืมข้อนี้ไป แต่ว่าเขาโตแล้วก็อยากให้มีลมระบายมีอะไรด้วยกลัวจะร้อนก็ ให้ต้องคว่ำถังแบบนี้ ให้เขาอยู่บนบนตูดถังนี่แหละ และอยู่อย่างนี้ก็แม่แม่เป็ดก็จะได้อยู่ข้างหน้าจะได้ดูลูกเห็นด้วย เห็นว่าแม่เป็ด แม่เป็ดเลี้ยงลูกแม่เป็ดบาบารี่เลี้ยงลูกไม่ค่อยดีก็ เนี่ยเราก็ต้องช่วยแบบนี้ครับ แต่เขาก็อยากดูลูกนะ โอ้ยเหมือนกับ เหมือนกับไม่ได้กินมาหลายวัน ก็โดนไก่แย่ง เอาตัวนั้นโอ้ยอิ่ม นี่ อิ่มแล้วจะหลับแล้ว โอ้ยคอตกอิ่มแล้วจะหลับแล้วนั่นน่ะ โอ้ไอ้นี่ให้ดูไก่นู่นไก่อยู่นู่นไปดูที่นั่นน่ะดูดิ โอ้มาเพียบเลย เมื่อกี้ลืมอ้าวไอ้นี่เข้ามาโอ้นี่อีกแล้ว นี่ ใส่น้ำให้อย่างนี้ก็เล่นน้ำด้วยโอ้สบายเลย เล่นน้ำด้วยกินไปด้วยโอ้แล้วก็หนาว นะ ใส่จะหนาวแล้วมั้งนะ โอ้ลืมใส่ไวตาเรสเดี๋ยวใส่ไวตาเรสให้โอ้ลืมเนาะ เปลี่ยนน้ำใหม่เมื่อกี้ เดี๋ยวใส่ไวตาเรสให้นะครับ โอ้เปียกอะนี่ เปียกเลย อ๋อมันเปียกตอนที่ผมรักษาแม่ไก่ตัวสีขาวตอนนั้นน่ะ ผมเอาแบบเนี้ย ไก่ ไก่ขี้เขียวขี้ขาวแล้วก็เป็นหานี่เลย ประมาณนี้ป้ายเข้าไปในลำคอนะครับ ผสมนิดเดียวน้ำเป็นสีแดงเลยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวไปทำงานต่อครับ